ข้อ สามสิบแปด แล้วลูก Let fx เท่ากับจุดจุดนะฮะ find the minimum value of the function minimum value เอาอย่างงี้เห็นฟังก์ชันปุ๊บเป็นสมการ quadratic อีกแล้วแสดงว่าเป็นพาราโบลานะครับ quadratic เป็นพาราโบลาข้างหน้า x กำลังสองเป็นบวกแสดงว่าเป็นพาราโบลารูปอะไร รูปหงาย ถ้าเป็นรูปหงายแสดงว่าจะเจอจุดต่ำสุดเป็นจุด vertex นะครับ อ่าจุดต่ำสุดเป็น vertex เพราะฉะนั้น minimum value of fx ตัวนี้ก็คือหา vertex มานั่นแหละ อ่าซึ่งไอ้ value นะครับ value ก็คือค่า y นั่นเองก็ไปหา value ตัวนี้มานะครับ พี่สอนไปแล้วเรื่องของ hk ใช่ไหมฮะถ้าเกิดสมการอยู่ในรูปของ quadratic บวก bx บวก c เราสามารถหา vertex โดยใช้จุด hk นะจุด hk ก็ h ก็หาเป็นลบ b ส่วน สองเอ นะครับ ของเรา b คืออะไร b คือ สิบสี่ นะฮะ a คือ หนึ่ง สองคูณหนึ่ง เพราะงั้น h ก็คือลบเจ็ดนั่นเอง เสร็จแล้วน้องเอาเจ็ดลบเจ็ดเนี่ยเข้าไปแทนในสมการ สมการนี้จะได้ค่า y ออกมา ได้ value นะฮะ ก็จะได้ f ของลบเจ็ดเอาแทนเข้าไป ลบเจ็ดกำลังสองบวก สิบสี่คูณลบเจ็ดบวก สี่สิบ ได้เป็น สี่สิบเก้า บวก เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ใส่แปดทดสอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เป็นเก้าเอ้ย เจ็ด หนึ่ง เจ็ด บวกสองเป็น เก้า เออ ลบเก้าสิบ บวก สี่สิบ บวกกันเป็น แปดสิบเก้า ลบ เก้าสิบแปด เหลือลบกันเหลือ เก้า ใช่ไหมลบเก้า เออ ลบเก้า เกือบคิดเลขผิดอีกแล้ว ตอบ ตอบลบเก้านะ